รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคค่ะ พบกับดิฉันณัฐนิชาพมรมิตรีพร้อมทีมงานสททจันทบุรีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ จะนำคุณผู้ชมนะคะมาติดตามชมถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีของจังหวัดปราจีนบุรี คือกิจกรรมชาวปราจีนบุรีสานสายใยร้อยดวงใจเทิดพระเกียรตินะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าค่ะ ในครั้งนี้นะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ได้จัดขึ้นร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายหลากหลายหน่วยงานด้วยกัน รวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ การจัดงานนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เชิญชมได้ในรายการค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะมาสอบถามถึงการจัดงานนี้กันนะคะ กับแม่งานหลักค่ะ กับคุณวงอรวิราวัลย์นะคะท่านในองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
สวัสดีค่ะ
การจัดงานนี้ถือว่าจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ด้วยความตั้งใจจริงของชาวจังหวัดปราจีนบุรีเป็นอย่างไรคะท่าน
ก็อยากจะเรียนว่าการจัดงานครั้งนี้นะคะเป็นการร่วมกันบูรณาการทุกภาคส่วนค่ะสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนั้นได้รับความกรุณาจากทุกภาคส่วนจริงๆนะคะไม่ว่าคณะสงฆ์จังหวัดปราจีนบุรีหน่วยราชการภาครัฐภาคเอกชนสถานการศึกษาทุกแห่งในจังหวัดปราจีนบุรีตลอดจนผู้นำชุมชนทุกแขนงค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดงานนี้ถือว่าคุณผู้ชมหลากหลายท่านอาจจะทราบว่าทางจังหวัดปราจีนบุรีโดยท่านนายกได้จัดงานเป็นประจำทุกปีอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ การจัดนิทรรศการตามซุ้มต่างๆตรงนี้เราจะแสดงหรือสื่ออะไรให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นบ้างคะ
ถ้าพูดถึงนะคะที่เดินชมแล้วนะคะทุก บูธนั้นมีความตั้งใจนำโครงการพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะและทุกๆพระองค์มาแสดงท่านจะเห็นว่าปีนี้เป็นการแสดงของบูธที่รับผิดชอบโดยตรงนะคะไม่ว่ามูลนิธิชัยพัฒนา โครงการพระราชดำริบางแตนตลอดจนศูนย์วิจัยข้าวและที่อื่นๆอีกมากมายค่ะ
ก็คือจะเป็นศูนย์นิทรรศการเทิดพระเกียรติแสดงให้ถึงพระราชกรณียกิจนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยทั้งผู้จัดงานเองทั้งผู้ที่มาชมงานเองจะได้รับอะไรจากงานนี้บ้างคะท่าน
ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะดิฉันนั้นคิดว่าทางด้านจิตใจจะได้รับมากที่สุดขณะนี้ประสบนิกรชาวไทยนั้น ดิฉันเรียนอยู่เสมอว่าคนเราเกิดมานั้นถ้าเราพูดว่ามีพ่ออยู่ท่านเดียวปกตินะคะแต่ขณะนี้คนไทยทุกคนแม้แต่อยู่ในประเทศไทยแม้จะอยู่ต่างประเทศก็ตามแม้แต่ชาวต่างประเทศก็ตามว่า เราคิดว่าเราเป็นลูกของพ่อหลวงแห่งแผ่นดินและแม่หลวงแห่งแผ่นดินด้วยกันค่ะจิตใจที่เราจะได้คือเราร่วมกันทำความดี ปีนี้เป็นปีมิ่งมหามงคลนะคะที่เราร่วมกันทำความดีเพื่อทุกพระองค์ด้วยค่ะ
ค่ะถือเป็นความตั้งใจจริงที่ชาวจังหวัดปราจีนบุรีรวมทั้งแม่งานหลักอย่างท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีตั้งใจจัดขึ้นให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะถึงแนวทางต่างๆนะคะตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะและก็คาดหวังไว้อย่างไรกับการจัดงานนี้บ้างคะท่าน
ความคาดหวังที่เราจัดต่อเนื่องมาทุกปี เราจะทราบว่าเด็กและเยาวชนนั้นนักศึกษาตลอดจนพี่น้องประชาชนนะสนใจพอรู้ว่ามีงานนี้ก็ตั้งตาคอยแล้วก็น่าปลื้มใจค่ะที่สถานการศึกษาทุกแห่งสมัครเข้ามาเพื่อแสดงเทิดพระเกียรติให้กับทุกพระองค์ท่านจะเห็นภาพบรรยากาศนั้นสวยงามนะคะแล้วก็ทุกบูธนั้นจะเป็นศูนย์รวมใจที่เห็นว่าภาพนั้นพวกเราทุกคนนั้นกำลังเดินตามรอยเท้าพ่อพ่อสอนให้เรานั้นมีความรักความสามัคคี ปีนี้และปีต่อๆไปตลอดจนอดีตที่ผ่านมาชาวจังหวัดปราจีนบุรีนั้น สามัคคีกันจริงๆนะคะทุกภาคส่วนและปีนี้ก็เพิ่มเป็นปีมิ่งมหามงคลที่ทุกคนเราภายในจังหวัดปราจีนบุรีและใกล้เคียงนะคะก็จะร่วมกันทำความดีต่อไปค่ะ
ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นภาพความประทับใจที่เป็นพลังนะคะของชาวจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้มาร่วมกันและที่สำคัญน้องๆเยาวชนให้ความสำคัญนะคะในการจัดงานนี้ด้วยค่ะชาวปราจีนสานสายใยร้อยดวงใจเทิดพระเกียรตินะคะทิ้งท้ายสักนิดนึงอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็จะฝากความรู้สึกจากหัวใจนะคะว่า พ่อหลวงหรือแม่หลวงนั้นตลอดจนทุกพระองค์นั้นได้เสียสละ ทั้งสติปัญญาความสามารถและที่สำคัญที่สุดเสียสละเวลาที่ท่านจะได้พักผ่อนแม้พระองค์ท่านขณะนี้ทรงพระประชวรทั้งสองพระองค์ก็ยังห่วงใยพี่น้องประชาชนท่านจะเห็นไหมคะแม้เกิดอุทกภัยเกิดโรค ภัยวิบัติก็ตามเกิดอะไรก็ตามในจังในประเทศไทยท่านทรงกรุณาเมตตานะคะช่วยเหลือทุก กรณีสิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้พวกเรานั้น ทุกพระองค์นั้นเข้าไปอยู่ในจิตใจ เทียบว่าเรารักพระองค์ท่านทุกๆพระองค์ค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้เห็นถึงพลังความดีนะคะที่จัดกันต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีโดยความตั้งใจของท่านนายกบังอร วิลาวัลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับการจัดงานชาวปราจีนบุรีสานสายใยร้อยดวงใจเทิดพระเกียรติในครั้งนี้นะคะมีการจัดซุ้มนิทรรศการและซุ้มกิจกรรมเทิดพระเกียรติค่ะที่ประกอบด้วย ซุ้มนิทรรศการดนตรีเทิดพระเกียรติโดยมณฑลทหารบกที่สิบสอง ซุ้มนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ซุ้มนิทรรศการแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงโดยชมรมธนาคารจังหวัดปราจีนบุรี ซุ้มนิทรรศการการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินโดยโครงการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ ซุ้มนิทรรศการโครงการพัฒนาส่วนพระองค์โดยศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีร่วมกับโครงการพัฒนาส่วนพระองค์ตำบลบางแตนอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี ซุ้มกิจกรรมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและกิจกรรมตอบปัญหาธรรมะโดยคณะสงฆ์จังหวัดปราจีนบุรี ซุ้มกิจกรรมการแสดงค่ะเกี่ยวกับผลงานเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ซุ้มนิทรรศการจัดนิทรรศการการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเพื่อเทิดพระเกียรติการสาธิตทำขนมไทย โดยศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองปราจีนบุรี ต่อด้วยซุ้มกิจกรรมสาธิตทำขนมไทยโบราณค่ะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ซุ้มนิทรรศการการแสดงสัตว์น้ำเศรษฐกิจของลุ่มแม่น้ำปราจีนตามแนวพระราชดำริโดยสำนักงานประมงจังหวัดปราจีนบุรี ต่อด้วยซุ้มนิทรรศการโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่เจ็ดค่ะร่วมกับโครงการชลประทานปราจีนบุรี ซุ้มนิทรรศการเทิดพระเกียรติเกษตรทฤษฎีใหม่โดยเกษตรจังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซุ้มนิทรรศการการแพทย์แผนไทยโดยมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ซุ้มนิทรรศการโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี ซุ้มนิทรรศการป่าไม้และสัตว์ป่าเพิ่มพูนสมบูรณ์ด้วยพระบารมีโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรี ต่อด้วยซุ้มนิทรรศการค่ะของ ที โอ ที เทิดพระเกียรติโดยบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ซุ้มกิจกรรมถ่ายภาพที่ระลึกค่ะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี และซุ้มเวทีกลางค่ะกิจกรรมการแสดงเทิดพระเกียรติโดยสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
ปั่นปั่นจักรกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวเรารักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจฉันกับเธอกับเธอ
นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมการแสดงค่ะจากโรงเรียนต่างๆและการตอบปัญหารับของขวัญของรางวัลอีกมากมายนะคะในการจัดงานชาวปราจีนบุรีสานสายใยร้อยดวงใจเทิดพระเกียรติในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
นะจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรี ขอเชิญครับผู้โชคดีครับโอ้โหเชิญอาปันนะครับเอาขอเสียงเพลงหน่อยปั่นจักรยานโชว์หนึ่งรอบก่อน
โดยขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนายเสถียรพงษ์มากสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีค่ะได้เดินทางมาถึงบริเวณเวทีกลางแล้วค่ะโดยได้รับการต้อนรับนะคะจากคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่หัวหน้าส่วนราชการค่ะ จากนั้นประธานในพิธีนะคะได้เปิดกรวยถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีผู้เข้าร่วมงานนะคะแสดงความจงรักภักดีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาค่ะ จากนั้นนะคะท่านนายกบังอร วิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีได้กล่าวรายงานค่ะ
ดิฉัน ในนามของคณะกรรมการจัดงานชาวปราจีนบุรีสานสายใยร้อยดวงใจเทิดพระเกียรติประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องขอกราบขอบพระคุณ ในน้ำใจ ในความเมตตากรุณาของท่านเสถียรพงษ์มากสิริท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะแก้ไข ปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรจึงทรงมีพระราชดำริที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้เกิดความอยู่พออยู่พอกินพระองค์ทรงใช้พระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆทรงพระราชทานแนวคิดแนวทางการปฏิบัติให้กับปวงชนชาวไทยเพื่อเปลี่ยนการดำเนินชีวิตจึงก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆเป็นจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยอันมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนประกอบกับในห้วงเวลาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นช่วงเวลาที่มีวาระอันเป็นมงคลเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อเนื่องกันถึงสามปี องค์พระบาทองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดปราจีนบุรีองค์กรภาครัฐภาคเอกชนจึงได้ร่วมกันจัดงานชาวปราจีนบุรีสานสายใยร้อยดวงใจเทิดพระเกียรติขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจพระราชดำริพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพที่ได้พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยทั่วภูมิภาคของประเทศเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจแนวแนวพระราชดำริทฤษฎีการพัฒนาและผลสำเร็จที่แสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมถึงหลักการแนวทางการปฏิบัติและต้นแบบการพัฒนา เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการขยายผลการเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริไปสู่การพัฒนาตนเอง องค์กรและประเทศชาติ เพื่อเปิดโอกาสให้สถานศึกษาในเขตจังหวัดปราจีนบุรี ได้เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ การจัดงานในครั้งนี้มีการจัดซุ้มนิทรรศการพระราชกรณียกิจ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ การแสดงเทิดพระเกียรติของนักเรียนนักศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากคณะสงฆ์จังหวัดปราจีนบุรี มณฑลทหารบกที่ สิบสอง กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่เจ็ดโครงการชลประทานปราจีนบุรี โครงการพัฒนาสวนพระองค์ตำบลบางแตน อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดปราจีนบุรี โครงการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน มูลนิธิชัยพัฒนา สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง ปราจีนบุรี ชมรมธนาคารจังหวัดปราจีนบุรี บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์กบินบุรี สำนักงานประมงจังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี และศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองปราจีนบุรี บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ท่านเสถียรพงษ์มากสิริ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ได้กรุณากล่าวเป็นประธานในพิธีเปิด กล่าวเปิดงานและเยี่ยมชมซุ้มนิทรรศการและซุ้มกิจกรรมต่างๆต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ต่อจากนั้นค่ะประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลคดีเยาวชนจังหวัดปราจีนบุรี ท่านผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสอง ท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ท่านผู้แทนผู้การจังตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานภาคเอกชน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารจังหวัด พี่น้องประชาชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กรุณา ให้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการชาวปราจีน สายใยสารสายใยร้อยดวงใจเทิดพระเกียรติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้นะครับ ชาติไทยเรา นับตั้งแต่ สมัยสุโขทัยเรื่อยมา อยุธยาก็ดีจนกระทั่งรัตนโกสินทร์ ล้วนทำรงอยู่ได้นะครับเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ การที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ในฐานะที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับประชาชน มีหน้าที่ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับได้ตระหนักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานทุกด้านเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย และน้อมนำพระราชวิญญาณและแนวคิดของพระองค์มาเป็นหลักในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในท้องถิ่น กิจกรรมทุกกิจกรรม ในบริเวณพื้นที่ที่จัดงานครั้งนี้เป็นการเผยแพร่พระราชกรณียกิจนานาประการซึ่งเป็นความรู้สำหรับเด็กและเยาวชนประชาชนทุกเพศทุกวัย ต้องขอชื่นชมหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสถานศึกษา กลุ่มองค์กรชมรมธนาคารทุกหน่วยงานที่เข้ามีส่วนร่วมทั้งแรงกายแรงใจ ให้การจัดงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในนี้สำเร็จลุล่วงไปอย่างสมบูรณ์และเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดงานชาวปราจีนบุรี สานสายใยร้อยใจเทิดพระเกียรติ และขอให้การจัดงานในวันนี้
ต่อจากนั้นค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะคะได้มอบรางวัลให้แก่โรงเรียนที่ชนะการประกวดการวาดภาพค่ะ และท่านนายกบังอร วิลาวัลย์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะได้มอบกระเช้าของขวัญให้แก่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ และพิธีเปิดงานนะคะก็ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะการจัดงานชาวปราจีนบุรีสานสายใยร้อยดวงใจเทิดพระเกียรติในครั้งนี้นะคะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและรวมพลังความรักความสามัคคีของข้าราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและรวมถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะคะที่มีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ